สักได้แต่เลี้ยงแม่ได้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล ครั้งนี้ไม่มีนะยาชา ดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูมี อะไร
Most niggas stuck on the six speed inside their bubble, never travel out to a new scene. So that brings dumb motherfuckers.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่มิวกี้สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่านะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะที่ร้าน Boom Zodat
Side of the crossroad, I actually respect that you ain't never want more things, just two things. Always tie your shoes when they loose.
แต่รอบนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะ พาแม่ มาสักด้วย แล้วก็พาเพื่อนสนิทเพื่อนรัก 20 ปีมาสักด้วยหมามึงสักชื่อกูใช่ปะที่ตูดเลยมิวกี้
นี่ไงก็ W แล้วคว่ำก็เป็น M ไง
อ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
เป็น M ได้ทั้งแม่ได้ทั้งเพื่อนไง
อ่ะ
โอ้โหอยู่เป็นน่ะ
นี่ไง
นี่ไง
20 กว่าปีละ
20 กว่าปีนะ
แล้วใครสักรูปอะไรบ้างคะเนี่ยแต่ละคน
ของพี่อ่ะจะสักกาเนสตรงนี้ ของพี่หวานหวานเขาก็จะเป็นตัวอักษรตรงนี้ แต่ว่า 9 นิ้วนะ ก็ประมาณนี้ บอกน้องเนยว่าเอาไม่ใหญ่มากนะ แต่ 9 นิ้ว <laughs> ส่วนคุณแม่ก็จะสักเป็นพระพิฆเนศนะคะ ทางด้านหลัง
เดี๋ยวข้างหลังสักไหมลูก
คนนี้ก็กาเนสสักไหมลูก
อันได้สักไหมครับ ไม่
ไม่เขาไม่สัก แล้วก็ผู้จัดการเสนอหน้าสักด้วย
Could you give me the curve? Full body outward, white coffin and flowers, two seats for your bourbon.
ต
ความสุขก็เป็นแบบนี้
วัดอะไรเงี้ย ดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูมีอะไร
Table when you can sit that
มีอันนี้กับอันนี้ที่พี่ชอบ
myself some rest.
พี่อยากให้ตัวหนังสือมันติดกันได้ไหมคะ หรือว่าถ้าเอา H แบบกระเถิบไปติดอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่จะแบบมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับชื่อที่มันไม่ขาดจากกันอะไรเงี้ยค่ะ ความเชื่อส่วนตัวพี่นะคะ พี่รู้สึกว่าแบบพอมันติดกันอ่ะมันจะดีกว่า ตอนแรกอะอยากสักตรงนี้ด้วยว่า rich
ผมไม่แนะนำที่นิ้วอะครับเพราะว่าผิวมันค่อนข้างด้านแล้วก็มันไม่เหมือนผิวแขนปกติ
อืม
พอเวลาสักไปแล้วครับมันจะไม่ลงเข้าเนื้อจริงๆ
อืม อ๋อ
มันจะอยู่แค่เหมือนผิวชั้นนอกแล้วตรงพวกนิ้วมันขยับบ่อยด้วย
อ๋อ
ยิ่งโอกาสขยับบ่อยมันก็ยิ่งทำให้มันเฟดไว
อ๋อเหรอคะ
ใช่
Wave. I'm in it for keepsake, in the field with the cleat lace.
ตอนที่พี่กี้สักอะค่ะแม่รู้สึกไงบ้างอะคะ
แรกๆจริงๆแม่เป็นคนไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับพวกสักอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอเริ่มเขาโตขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสักมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะวุฒิภาวะที่เหมาะสมแล้วแล้วก็ทำไปสักแล้วก็แบบไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าปรึกษาครอบครัวปรึกษาพ่อแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าควรจะมาแบบมาสักเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยกี้เนี่ยจะทำก็ถามแม่นะคะว่าแม่สักดีไหมหรืออะไรเงี้ยแม่ก็จะถามเขาว่าถ้าสักไปแล้วไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือก็สักไปนะสำหรับตัวแม่นะคะสักได้แต่เลี้ยงแม่ได้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล
<laughs> แม่ก็เลยต้องมาสักด้วยเลยแต่แม่สักเป็นพระพิฆเนศค่ะนี่ค่ะ
สวยมากเลยอันนี้สวย นี่สวยมากค่ะ ไม่แต่มึงอะดูอ่อนหวานกับช่างเกินไป
เขาคือคนที่กูจะฝากไว้ทั้งนี่ไง
ฝากชีวิตไว้กับเขาเลยเหรอ มึงเพิ่งเจอเขาเองนะ
รอยเขาที่เขาทำจะต้องมาอยู่กับชีวิตกูทั้งชีวิตไง
มึงจะฝากชีวิต กับช่างเลยเหรอหวานหวานวาดเก่งจังเลยอะวาดศิลปะเก่งชมเขาสิช ช่างเจมส์สักมานานหรือยังคะ
ไม่เอา
ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับไม่นานมาก
แล้วแบบตรงเนี้ยค่ะสักเองไหมคะเนี่ย
อ๋อไม่ครับก็
ตรงเนี้ย
<laughs> จ้างหลายคนครับตามเก็บงานใช่ครับใช่แล้วก็
หรอคะตรงนี้ด้วย วาดรูปสวยอ่ะมัน
รูปอยู่ตรงนี้ค่ะยืนรูปอยู่ตรงจอ
Beat freak with the bare face and a slick tongue, that's what she say. She look good, she a big
พี่ด้วยความไม่รู้ช่างคะขอ9นิ้วช่างบอกพี่ครับ9นิ้วมันเท่านี้เลยครับ
เหมือนเอามาทั้งองค์มาประทับอยู่ล่างแม่
ก็เลยเปลี่ยนเป็น9เซนแทนก็สวยมากค่ะก็คือมีขนมลาดูอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
นะ ไหนไหนสักแล้วก็มีขนมให้เขาไปด้วยเลยดีกว่า
อุดมสมบูรณ์เพราะพี่คเนศชอบขนมลาดูมาก
ใช่ค่ะ ทุกคนเด็กๆไปซื้อยาแก้อักเสบปวดให้แม่ด้วยค่ะ
ซื้อเตรียมรอไปเลย
<laughs> ใหญ่กว่าคนอื่น
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
Garment to the tabloid. Spoke how I live it into existence. Might be a
จริงๆก็ก่อนมานี่อีกครั้งนะคะเบลกี้ก็หา reference ร้านเยอะมากหากับเพื่อนสนิทนะคะเราก็แบบดูเยอะมากอะช่วงหนึ่งดูร้านจนแบบตาแฉะแต่ก็เอาจริงๆนะเราก็ยังไว้ใจบูมโซแดดอยู่ก็เลยกลับมาที่เดิมค่ะแล้วก็คือทุกครั้งเราก็จะต้องมาแบบวาดเองแล้วอย่างนี้ต้องเรียนศิลปะไหมคะ
ควรมีพื้นฐานก็ดีครับแต่ว่าสักเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องวาดรูปเป็นก็สามารถสักได้กันได้
พี่ว่าไม่เป็นเลยนะ
ก็สามารถไม่
ลองไหมเอาลองไหมอีกข้างหนึ่งลองไหมล่ะ
<laughs> ไม่ดีกว่า อย่างน้อยพื้นฐานเราควรจะวาดรูปเป็นเข้าใจโครงสร้างแสงเงาอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่าใช่ครับ
ดีกว่า เก่งจังเลย และแล้วนะคะเราก็กลับมาเจอกับช่างบูมสุดหล่อของเรานะคะอีกแล้วค่ะช่างบูม
อีกแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่อยากจะบอกว่าต
อืมั้
งแต่พี่สักกับบูมไปนะพี่ก็เว้นระยะไปก็อยากสักอีกก็อยากสักมานานแล้วแหละใจก็คิดถึงบูมตลอดแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยมีร้านนั้นร้านนี้แนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พี่ก็พาแม่กับเพื่อนกลับมาที่นี่
อืม อืม อีกครั้ง
ใช่เพราะว่าติดใจในฝีมือความประทับใจก็คือสีที่ทำไปอ่ะพี่สักเป็นสีแดงใช่ไหมสีแดงของพี่อ่ะ
อืม
ตรงหัวใจตรงนี้
อืม
กับตรงสะโพกอ่ะ
อืม
มันไม่ซีดเลยอ่ะ
จริงปะ
จริงอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะอันนี้เข็มใหม่นะครับ
อันนี้เข็มใหม่เข็มใหม่
ผมใช้เบอร์5ไม่หนามาก
ตอนนี้นะคะ ร้านของช่างบูมเนี่ยเขากำลังจะขยาย ไปอีกตึกหนึ่ง คิวเขาแน่นเวอร์มากๆสุดๆจริงๆ
Let me hold you, hold you. I wanna show you, show you.
ทำไมอ่ะครั้งแรกพี่มาโอ้พี่มียาชาอย่างดีครั้งนี้ไม่มีนะยาชา
รอบที่แล้วอ่ะพี่ดูกลัวกว่านี้เยอะเลย
ใช่
ใช่บุมดูออกเลย
ครั้งนี้แบบทำเป็นเก่งไงทำเป็นเซียนพาเพื่อนพาแม่พาผู้จัดการมาไง
อืม ต้องดึงหน่อยต้องดึงหน่อย
ทำโชว์หน่อยนิดนึงไง
อืม
หลังกล้องอีกเรื่องหนึ่ง
Eight balls, play baseball with that drum. Eight balls my hunch. Take y'all on that hunt. Eight ball my fake calls.
Boomzodat นี่กี่ปีแล้วคะ
8 ปีแล้วครับ
โอ้แล้วทำไมถึงใช้ชื่อนี้อ่ะ
อ๋อมันเป็นชื่อแก๊งสมัยแบบมปลายไปเดินจีบหญิงสยามอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
Seeing me take control of my tongue, tongue. Sticks and stones in the garbage. Brody, we never be finished. Cops ask for my name, but I don't even speak English.
เสร็จไปแล้วค่ะกับคัมมากาเนชนะคะโหช่างบูมไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะลายเส้นสวยมากแล้วก็ช่างบูมนะคะก็เติมสีแดงนะคะรูปหัวใจตรงนี้ให้ด้วยนะคะที่มิวกี้เคยสักไว้นะคะจริงๆสีไม่ได้อ่อนเลยนะคะแล้วก็สีไม่ได้เพี้ยนเลยนะคะแต่ว่ามาแล้วทั้งทีก็ขอเติมนิดเติมหน่อยนะคะแต่ว่าอีก2จุดเนี่ยให้คุณเนยดูแล้วนะคะคุณเนยบอกว่ายังเป๊ะอยู่ยังสวยอยู่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเรากันดีกว่านะคะกับคุณแม่เรานะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะไปค่ะลุยค่ะ
You fall through with the light sticks. Maybe help me spark the ideas. We got nowhere else to go. It's only up from there. I've been on my
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
สนุกดี
สนุกเหรอคะ
จะหลับแล้วเนี่ย
โอ้ย
Aggressive, angry black man with a passion. Steady grip while I shoot to the stars with a full clip. Chatting nine with a loose leaf. Then I proofread till I lose sleep. Couldn't handle the truth.
เป็นไงบ้างเพื่อน
ชิว
มันแบบธรรมดามาก บอกเลยมันเหมือนแบบมดกัดยังเจ็บกว่า
ใช่นอนจากไปก็ฟินฟิน
เนื้อผู้ชายหลอกยังเจ็บกว่า
อ่ะถูก
ถูกต้องว่าเพื่อนสวยเนาะ
นี่ไง W
กาเนช กูจองเขาไปแล้วตรงนี้หวานหวาน9 นิ้วแต่ว่าวันนี้คิวเต็ม
อันนี้ไปยา
คิวช่างเต็มความรู้สึกเป็นไงคุณหวานหวาน
มันนอนมันก็ฟินฟินเพลินเพลิน
มึงไม่ได้ฟินที่เขาสั่งมึง
ฟินที่ช่าง
มันเจมเพื่อน
My shit been amazing. I can't see a way out. I've been stacking face down off canvases I paint.
เป็นไงบ้างคะพี่เอ็ม
มันมีความรู้สึกเหมือนแบบเพื่อนเอาปากกาหัวแหลมๆอะไรเงี้ยมาวาดที่ท้องเราจี๊ดจี๊ดแล้วก็เจ็บๆปลายจากประสบการณ์ของคนที่แบบสักครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าทนได้ไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้น
แม่เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังเย็นเย็นวุบวุบบ้าบนะ
แม่เต็มฟินได้เลย
กลัวเจ็บไปยังไม่รู้เลยอ่ะ
น้องเจมเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ถ้าเหนื่อยบอกพี่นะเดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้
แต่นี่มันจะถามแม่ว่าแม่เสียวไหม
But everything again, ain't nothing left to lose. I've been breaking rules, I've been making moves with everything to prove. Now it's going how I see it through my lens, but it's stuck in my head. I can't seem to get over.
รู้สึกไงบ้างคะมัม
โหยาชาช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
แต่แม่หลับนะ
ก็แบบมันเพลินไงคะแต่มันก็เจ็บๆเหมือนมด
แต่สวยมากเลยค่ะ
แต่ก็ท่องตลอดนะคะว่าอย่าให้ลูกเจ็บนะคะ
รู้แต่สวยมาก
ก็สำเร็จแล้ว
สวยมากสวยมาก
ทีแรกแม่คิดว่ามาน่ะแม่จะเอาสักว่าโอมเล็กๆแต่ดูดิ
อย่างผิวคุณแม่พี่เนี่ยเรียกว่าผิวอะไรคะ
ผิวคุณแม่เนี่ยค่อนข้างสักติดง่าย
อ๋อ
ผิวดีถึงแม้จะอายุเยอะแล้ว
อุ้ยอันนี้หายเจ็บเลยอ่ะ
<laughs> ปกติผมเคยสักคนอายุเยอะ
<laughs> ค่ะ
ผิวก็จะแบบมันแน่นอนมันไม่ตึงเหมือนวัยรุ่นอยู่แล้ว
เหี่ยวย่นน่ะเหรอลูก
ใช่ครับแต่ด้วยตำแหน่งด้วยตรงเนี้ยแล้วก็ผิวคุณแม่สักติดง่ายตึงทำให้งานมันออกมาค่อนข้างดีและค่อนข้างเร็วไม่เสร็จช้าไม่เจ็บนานฮะ
อันนี้คือยังตึงอยู่
ผิวดีครับผิวดีอยู่ง่าย
อ๋อ ถ้าอยากรู้ว่าคุณแม่มิวกี้ผิวดีด้วยอะไรนะคะรอติดตามค่ะ
เคใช่ไหม
product ใกล้ๆออกแล้วค่ะเร็วๆนี้ จบไปแล้วนะคะกับสี่สาวสุดเร่าร้อนวันนี้นะคะเรามาสักกันไอตัวต้นเรื่องอ่ะก็สักแค่นี้ประมาณ 4.5 ตัวรอง 6 เซนแต่มามหรือมามิหรือมาม้าโดนไป 9 เซน
9 เซน
9 เซนไม่ใช่แนวนอนด้วยนะ
9 คูณ 9 คือใหญ่มากกาเนก็คือรักคุณยายมากนะคะมีให้เลือก 7 8 9กาเนเลือก 9 ให้คุณยายอันนี้เลขมงคลแล้วไม่พออีนี่ก็เลขมงคลเหมือนกัน
9เหมือนกัน
เอาวันนี้ประสบการณ์ในการสักขอถามคนครั้งแรกทุกคนครั้งแรกหมดยกเว้นดิฉันไม่ใช่ครั้งแรก
ตอนแรกก็คือแบบคิดว่าแบบจะเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบลงเข็มครั้งแรกไปก็แบบมีความรู้สึกเหมือนแบบเพื่อนเอาปากกาแบบมาขีดแขนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไอ้ อันนั้นเก่ง
ไม่มันก็รู้สึกแบบจี๊ดจี๊ดแต่ว่าพอแบบช่วงขึ้นมาข้างบนบนหน่อยมันก็จะลงหนักหน่อยก็จะเสียวไปปลายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บอบาอ่ะแล้วของคุณหมาเป็นไงคะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะเจ็บพอลงแล้วมันก็แบบมันก็คิดว่ามันมีอะไรมาจิ้ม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 เฉยๆ
แต่ทนได้แต่ทนได้
ใช่แต่ทนได้
อ่ะของคุณแม่เป็นไงคะประสบการณ์ครั้งแรกในการสัก็
ก ทีแรกนึกว่าเจ็บมากๆเหมือนกันนะแต่ว่าพอสักไปแล้วก็หลับอ่ะ
แต่ได้ข่าวว่าคุณแม่เล่นของ
เล่นของท่องเรียกพระพิฆเนศช่วยตลอดเลย <chuckles>
วันนี้ทั้งหมดโดยรวมนะคะมิวกี้ก็จะพูดถึงการสักนะคะว่าการสักเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าความชอบส่วนบุคคลนะคะก็แล้วแต่ใครจะชอบเด็กๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ถ้าถามตัวมิวกี้ก็คิดว่าน่าจะยังไม่เหมาะสมณเวลานี้นะคะก็อาจจะต้องรอให้แบบว่าวุฒิภาวะได้ก่อนเนาะแล้วก็ลองปรึกษาครอบครัวดูก่อนว่าได้หรือยังได้หรือไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะและถ้าไม่กระทบนะคะต่อการทำงานก็ทำเลยเต็มที่ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าใครจะชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงแต่โดยส่วนตัวมิวกี้เนี่ยมิวกี้ก็หลงรักการสักแบบมินิมอลและเชื่อว่าเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวจะไม่มีแค่อันเดียวเพราะว่าตอนที่พี่มาสักวันแรกอะเนยก็บอกว่าพี่ไม่จบแค่นี้หรอกเดี๋ยวพี่จะมีอีกเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมีอีกนะคะส่วนวิธีการดูแลรักษานะคะหลังจากการสักไปเนี่ยช่างบอกว่าให้อาบน้ำได้นะคะแต่ว่าเว้นฟอกสบู่ตรงนี้เสียดายมากช่างไม่ได้บอกว่าอย่าอาบน้ำ7วันมันดีมากเลยนะเขาบอกว่าไม่ต้องอาบน้ำ7วัน แต่ว่าช่างบอกว่าฟอกสบู่ตรงอื่นได้ แต่ว่าตรงที่สักให้เว้นนะคะ แล้วก็เว้นทาครีมตรงนี้ แล้วก็ให้ทาครีมที่ช่างบอกไปนะคะ ส่วนร้านที่เรามาสักกันวันนี้ก็เป็นร้านเดิมนะคะ ที่มิวกี้เคยมาสักแล้ว ซึ่งชอบมากๆ มากี่ครั้งก็ถูกใจมากๆนะคะ ก็คือร้านบูมโซแดดร้านน้องบูมนะคะ ก็มาที่อารีซอย1ค่ะ ส่วนวันนี้คุณหวานหวานกับคุณแม่เนี่ยสักกับน้องเจมนะคะ น้องแบบเป็นไง ตามมากันเราเองนะคะเพื่อนๆ แล้วช่างอาร์ตเราก็ แต่ไม่ได้สักกับเรานะ แต่ก็ได้หมด ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นสีป้าพาเพลินนี้นะคะ พาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าทำอะไร หรือว่าจะพาไปดูเด็กหนุ่มที่ไหนแบบ ก็บอกพวกเรามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้มิวกี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอให้พระองค์ท่านช่วยแม่ด้วยนะคะ สักแล้วก็อย่าเจ็บปวดอะไรนะคะ คุณแม่ก็กลัวค่ะ
บนวันครั้งแรกที่กี้มาที่นี่กี้บนกี้จำได้ว่าขาสั่นมือหงิก